บิ๊กก็รู้ผมจะเดิน แบบดอยตุงอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะท่านที่ดอยตุงเนี่ยบิ๊กก็ทราบดี สมเด็จย่าท่านเสด็จไปที่นั่นเนี่ยตอนท่านพระชนมายุแปดสิบแปดอ่ะ
ครับ
ผมเพิ่งเจ็ดสิบห้า
ครับ
ใช่ไหม ผมก็ไม่ควรจะหยุดทำงานอ่ะใช่ไหม
<laughs> ยังมีเวลาอีกเยอะอาจารย์
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันยังมีความหวังนะฮะ
ครับ
เพิ่งรู้ว่าเหนื่อยแค่ไหน ที่ต้องใช้ชีวิตลำพัง ฟ้าทุกเช้ามันอ้างว้างตั้งแต่เธอจากไป ชีวิตต้องเดินก็รู้ แต่ไม่รู้จะเดินเพื่อใคร ดาวบนฟ้าคว้ามาได้ใครจะร่วมชื่นชม ยามค่ำคืนยังยืนมองขอบฟ้า เธอสบตากับฉันบ้างหรือเปล่า คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
แล้วสังคมไทยเราก็ต้องนึกถึงบุญคุณของคนในอดีตอ่ะจริงไหมคุณบิ๊กไม่ว่าคุณจะชอบประวัติศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เราต้องยอมรับว่าเราโชคดีอ่ะที่มีประเทศซึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนไปด้วยผู้นำ ที่มีความเมตตาในอดีตผมยกตัวอย่างทำไมเราเป็นประเทศเดียวใน Southeast Asia เหรอบิ๊ก ที่รอดมือจากจักรวรรดินิยมอ่ะและเราเนี่ยเป็นประเทศยากจนน่ะแต่เรายังรอดมาเพราะว่าเรามีความสามารถในการจัดการกับ สิ่งที่มันเป็นวิกฤตของเราใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องนึกถึงบุญคุณ
ครับ
ของประเทศของเราแน่นอนประเทศเราต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่ว่ารากฐาน ของสังคมเนี่ยเราก็ต้องศึกษาด้วยนะฮะ
คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหน หัวใจมีแต่เธอ
ตลาดภูอืมอ่ามาอืม
อ้าวพร้อม ต้องไหว้ก่อนไหมสองคน
ผมผมคนเดียวครับอาจารย์ผมคนเดียวครับ กุ้งดูสิ
โอ้วันนี้ บิ๊กมาได้นี่โชคดี โอ้โหพูดดีมาก
อืมไปอืม
อันนี้ให้เวลาเยอะหน่อยเติมเล่มหนึ่งท่านการคุณไม่อ่านคุณก็ฟัง
ครับ ได้ครับฟังครับ ไม่ได้ไปไหนนะ
เอานั่งนี่สิ
ค่ะ
ท่านการก็เหมือนลูกศิษย์ผมอ่ะ
หน้าหน้าแรกอ่ะ
<laughs> ไปยืมก็ได้เนี่ย
อ่านสนุกฟังแค่ฟังก็สนุกแล้วเนี่ยเออ
เฮ้ยเล่มนี้บิ๊กควรอ่าน
โอเค
เอาละ thank you thank
ครับผม
อ่า
อ่าจบ
ขอบคุณมาก เจ้าเบา
โอเคครับ
เอารูปเก่าๆที่สถาบันมี ตอนที่อาจารย์ ทำประกันสังคมถามพี่กันดาจะมี
อืม
สิบนาทีไหมหรือต้องแยกเลยหรืออันเดียว
สิบนาที จ้ะโอเคครับโอเคครับอืม
ได้ไม่มีปัญหาแต่เดือนธันวามาได้ใช่ไหมยังไม่
ต้องหลังฮันนีมูนหลังหลังแต่งดิฮะหลังแต่งก่อนแต่งยังได้อยู่หลังแต่งอาจจะแบบว่า
หลังฮันนีมูน หมายถึงเหนื่อยใช่ไหมหลังแต่ง
<laughs>
น่าจะเหนื่อยก่อนแต่งมากกว่า
เหนื่อยจัดงานเหนื่อยจัดงานเพราะว่า
คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหนหัวใจมีแต่เธอ คิดถึงเธอ คนที่ดีที่สุด ถึงแม้ได้พูดในวันที่มันสาย ยังคงรักเธอ เธอได้ยินฉันไหม อยู่แห่งไหนหัวใจมีแต่เธอ ได้ยินไหม คิดถึงเธอ